แม่เคจิพาเคจิมาฝึกปั่นจักรยาน ไม่มีขาตั้งนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปหาที่ตั้งรถก่อน แผ่นแปะแก้ร้อนใน ยอดฮิตนะ พี่ๆฝากแม่เคจิซื้อนี่นะคะ ค่อยๆออกฤทธิ์แล้วจะทำให้แบบอยู่วิตามินอยู่ในร่างกายเรายาวนานขึ้นนะคะ นี่นะคะเต้าบ๊วยยอดฮิต ที่ร้านขายยาก็มีขายนะคะ สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ วันนี้แม่เคจิพาเคจิมาฝึกปั่นจักรยาน ตอนนี้เขาเริ่มปั่นได้แล้วนะคะ ไม่มีล้อเล็กแล้ว นี่ตอนปั่นกันได้ครั้งแรกก็คือคุณปู่พาไปฝึกนะคะ จนปั่นได้ แล้ววันนี้ก็อยากจะมาปั่นอีกรอบนึงก็เลยพามาฝึกก่อนค่ะ ก่อนที่จะไปช้อปปิ้งนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อของที่ร้านขายยาแล้วก็ไป เอ ที เอ็ม ด้วย ให้เคจิปั่นจักรยานไปส่วนแม่เดินไปนะคะ อืม เครื่องบินก็จะดู ปั่นจักรยานก็จะปั่น มีไหนหรอ คุโมโนนากะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปช้อปปิ้งที่ร้านขายยา เคจิปั่นจักรยานมาเองนะคะ ทั้งปั่น ทั้งจูง ทั้งไถนะคะ กว่าจะถึง นี่ก็เป็นสวนนะคะ เป็นแบบว่าเขาปลูกต้นไม้ขายค่ะทุกคน อันนี้ต้น เอ่อ เมเปิลนะคะ มีหลากหลายต้นเลย นะคะ มีต้นสนต้นอะไรคือเขาปลูกขายนะคะ เพราะที่ตรงเนี้ยเหมือนเป็นที่แบบที่เขาแบ่งให้เราสัญจรประมาณเนี้ยค่ะ เราก็เลยสามารถผ่านได้ แล้วตรงนี้นะคะก็คือร้านขายยา ถ้าเราจะมาตรงถนนใหญ่ก็ได้นะคะ เมื่อกี้เราก็ไปไปรษณีย์อยู่ตรงข้ามร้านขายยานี่เอง แต่ว่าอันตรายนะคะ ก็เลยมาทางถนนเล็ก เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปนี่ก็เป็นร้านขายยาแล้วค่ะ
グニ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 。
จิ อืม โซ นี่นะคะ ทางที่เรามา แล้วเราก็แอบเข้าทางน้อยตรงนี้
あ、これ見える。られないの。
อืม はい、こっち、向かって。นี่นะคะ ถึงร้านขายยาแล้ว
どうすんの
รถไม่มีขาตั้งนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปหาที่ตั้งรถก่อน
どうすんのどうすんの？
เนี่ยแหละ เอาไปพิงกับไอ้เหลืองๆนี่แหละ อ่ะ สต็อปเปอร์ ออดิเต <laughs>
食べると
<laughs> กลัวมีคนขโมยนะคะ หอบเสื้อไปด้วย ไป ใส่ไปทั้งหมวกทั้งเสื้อนี่แหละ
何個買うの？
เอ๊ะ
何個買うの？
ซังโกะ อันนี้เป็นเจลลี่นะคะ ใช้สำหรับผสมกับยาให้เด็กทานนะคะ ก็คือเอายาเม็ดผสมกับเจลลี่ ก็จะทำให้เด็กๆทานง่าย อันนี้เป็นรส
何個の？
สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มีรสองุ่นด้วย นี่เป็นการให้เด็กๆทานยาได้ง่าย เคจิอยากจะได้นะคะ อันนี้เป็นรสช็อกโกแลต
欲しい。
มีหลายรสเลย สตรอเบอรี่ องุ่นช็อกโกแลต แล้วก็มียี่ห้ออื่นด้วย นี่
<laughs>
เขาว่าอย่างไง อันนี้มีสามรสนะคะ องุ่น แล้วก็สตรอเบอรี่ แล้วก็รสเมลอน
でも自転車心配なんだよね。
ราคาก็จะประมาณนี้นะคะ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป ลูกๆใครทานยายากนะคะ ใช้ผสมกับเจลลี่นี่ให้เด็กๆทานได้เลยค่ะ วิกซับวิกแก้คัดจมูกของที่ญี่ปุ่นก็มีนะคะ แต่ว่าราคาแรงมาก ใครมาเที่ยวเอาติดมาด้วยนะคะ นี่ ราคาตั้งพันกว่าเยนเนี่ย
สำหรับยาที่อยู่ในกล่องรีแลคคูมาอันนี้ก็จะเป็นยาเพิ่มความอยากอาหารนะคะ ทำให้ทานอาหารทานข้าวได้เยอะขึ้น สามารถใช้ได้ตั้งแต่เด็กเล็กอายุหนึ่งขวบขึ้นไปจนถึงสิบสี่ขวบนะคะ เม็ดยาจะเล็กมาก ทานง่ายค่ะ
ผู้ช่วยนะคะ แม่นั่งยองๆก็นั่งตาม
お薬舐めたね。
<laughs> แล้วก็อันนี้นะคะ แผ่นแปะแก้ร้อนใน ยอดฮิตนะคะ แม่เพื่อนแม่เคจิชอบฝากซื้อ อันนี้เป็นแบบครีมนะคะ อันนี้แบบแผ่นแปะ เขาชอบนะคะ เคจิชอบยาอมรสนี้ เป็นยาอมแก้เจ็บคอมีหลายรสเลยนะคะ
食べたい。
เสียใจ
いい？
เดี๋ยว โซนนี้ก็จะเป็นยาแก้ปวดแก้อักเสบนะคะ พวกไอบูโพรเฟนนะคะ ไอบูโพรเฟน แอสไพริน ก็จะอยู่โซนนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นยาแผ่นแปะแก้ปวดนะคะ ใครมาเที่ยวปวดขาปวดหลังปวดไหล่สามารถมาซื้อที่ร้านขายยาแล้วก็แปะได้เลยนะคะ
ส่วนชั้นนี้ก็จะเป็นยาทาแก้ปวดแบบโลชั่นค่ะ ทาเฉพาะจุดนะคะ ก็จะมีหลายแบบหลายยี่ห้อให้เลือกนะคะ แต่ตัวยาจะเป็นกลุ่มเดียวกันก็คือกลุ่ม เอ็นเซด ลดอาการปวด อาการอักเสบของกล้ามเนื้อค่ะ
มียาหม่องตราเสือด้วยนะคะ แพงมาก นี่ หม่องตราเสือก็มี แผ่นแปะแก้ปวดมีหลากหลายยี่ห้อมากๆเลยนะคะ อ๋อ แล้วก็นี่ไงแผ่นแปะแก้ปวดที่มีพี่ๆฝากแม่เคจิซื้อนี่นะคะ เต็มเลย มีพี่เขา pre-order นะคะ บอกว่าใช้ดีมากๆ ใช้เป็นประจำเลยค่ะ ใครสนใจเตรียม pre-order นะคะ เดี๋ยวแม่เคจิจะรับ pre-order แล้วก็ขนกลับไทยเดือนธันวานะคะ นี่เต็มไปหมดเลย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอาหารเสริมของ ดี เอช ซี นะคะ ที่แม่เคจิทานก็จะทานบลูเบอร์รี่อยู่ มีบำรุงสายตา แล้วก็คอลลาเจน บำรุงผิวข้อเข่านะคะ แล้วก็ทานวิตามินซีด้วย อันนี้เป็นวิตามินซีแบบใหม่นะคะ มีสองแบบ แบบอันนี้แบบแบบค่อยๆออกฤทธิ์นะคะ ออกฤทธิ์ยาว ตอนนี้แม่เคจิทานตัวนี้อยู่ แล้วก็ทานวิตามิน บี ตัวนี้นะคะ ตัวใหม่ ราคาก็จะต่างกันประมาณครึ่งหนึ่ง ถ้าตัวเก่านี่ก็เป็นแบบออกฤทธิ์ทันทีนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นค่อยๆออกฤทธิ์ แล้วจะทำให้แบบอยู่ วิตามินอยู่ในร่างกายเรายาวนานขึ้นนะคะ แล้วก็ที่แม่เคจิทานอยู่ มีนี่ อันนี้นะคะ เป็น คิว เท็น นะคะ เหนื่อยๆนะคะ ทานวิตามินตัวนี้ตื่นเช้ามาสดชื่นมากๆค่ะ ก็คือจะช่วยบำรุงกล้ามเนื้อหัวใจด้วยนะคะ แต่ว่าราคาก็จะประมาณนี้นะคะ วิตามินก็จะมีหลายยี่ห้อเลยนะคะทุกคน หลากหลายยี่ห้อ แต่แม่เคจิชอบของ ดี เอช ซี มากที่สุดนะคะ เพราะว่าทานง่าย อันนี้ก็วิตามินค่ะ ของบริษัทอาซาฮี ราคาก็จะพอๆกันนะคะ ต่างกันแค่ยี่ห้อ พอเราเข้ามาในร้านขายยาเราก็จะมาเจอโซนแผนกยาแล้วก็อาหารเสริมโซนนี้ก่อนนะคะ ซึ่งร้านขายยาที่ญี่ปุ่นก็จะมีขายทุกอย่างนะคะทุกคน โซนนี้ก็จะเป็นของใช้ในครัวเรือนนะคะ น้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า
และนี่ก็คือเม็ดฟู่ใช้สำหรับทำความสะอาดท่อน้ำทิ้งนะคะ ก็จะมีหลายไซส์ให้เราเลือกค่ะ เราก็เลือกไซส์ให้เหมาะสมกับอ่างที่บ้านของเรานะคะ เดินไปเดินมาก็มาเจอของถูกค่ะ น้ำยาล้างสุขภัณฑ์ชนิดเติมนะคะ ปกติราคาประมาณ ห้าสิบห้า บาท วันนี้ลดครึ่งราคาค่ะ เหลือประมาณ ยี่สิบสาม บาทเท่านั้นนะคะ แม่เคจิก็จัดไป สาม ซองค่ะ
แล้วก็ร้านขายยามีขนมขายค่อนข้างเยอะเลยนะคะ หลากหลายขนมมาก ซื้อเป็นของฝากก็ได้
水です。水ですけどないかな。
ไม่ตัวมขนมเด็กๆเยอะเลยนะคะ ช็อกโกแลต หยิบใหญ่เลย
一個でいいや。
พี่ก็ดี บอกเอาอันเดียว มาม่าต้มยำกุ้งก็มีนะคะ แต่ว่าราคาแพงไปนิดนึง ซื้ออันเดียวพอนะคะ ตรงนี้เป็นโซนครีมกันแดดนะคะ ราคาก็จะประมาณนี้ น่าจะถูกกว่าที่ไทยนิดนึงนะคะ
อันนี้คือสเปรย์ปลูกผมนะคะแม่เคจิเห็นเขารีวิวใน TikTok ก็เลยไปซื้อมาใช้บ้าง ตอนนี้ใช้ขวดที่สองแล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าลูกผมเยอะขึ้นนะคะ เขาจะมีให้เลือกสองแบบแบบมีกลิ่นกับไม่มีกลิ่นค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นแชมพูผสมครีมนวดที่ช่วยให้ผมเกิดใหม่แล้วก็ลดอาการหลุดร่วงของเส้นผม แชมพูยี่ห้อนี้เป็นแชมพูที่คุณหมอที่คลินิกรักษาอาการผมร่วง ที่เพื่อนแม่เคจิไปรักษาอยู่เขาแนะนำมานะคะแม่เคจิก็เลยมาบอกต่อค่ะและไอเทมต่อมาที่แม่เคจิอยากแนะนำก็คือเป็นมาร์กใต้ตาแล้วก็ร่องแก้มค่ะแม่เคจิลองใช้อยู่นะคะ ตัวนี้หลังจากใช้ก็คือชุ่มชื่นมากๆค่ะ จนอยากใช้ต่อไปนานๆเลยนะคะ แล้วก็มีมาร์กหน้าแบรนด์ญี่ปุ่นอีกเยอะเลยค่ะ มีทั้งช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น ลดริ้วรอย แล้วก็มีมาร์กหน้าของมิลาโนซีซีด้วยนะคะ ถุงใหญ่มากๆ ตัวนี้จะช่วยให้ผิวหน้าขาวสว่างใสค่ะ
โชยาอุเตรุโชยาโชยา นี่นะคะเต้าบวยยอดฮิต ที่ร้านขายยาก็มีขายนะคะ ตอนนี้ก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวปั่นจักรยานกลับบ้านกัน เข้าป่าไปแล้ว อามาอีกะ กามาเตกะดาเซ
はい。
ปั่นไปวันละนิดวันละหน่อยนะคะ เดี๋ยวเขาก็เก่ง อีกประมาณครึ่งปีก็จะได้ขึ้นปหนึ่งนะคะ ถึงตอนนั้นก็คงเก่งละ気をつけてね。ママ結構離れたからストップしましょうか。はい。上手上手。
ก่อนกลับเข้าบ้านเคจิก็ขอปั่นจักรยานโชว์พี่ๆป้าๆน้าๆลุงๆอีกสักรอบนะคะ
อาจารย์ต่อไป